เจอเพื่อนเพื่นอนมีสิไปต่อบา้อนนานพี่นะไปต่อบ้านหรือมานั่งจิบตำข้าปบดมูตลาดลงเกลือมากินน้ำกันด้ด้จ้าตำปูปาลาธรรมาดาสิกินถ้ากินหนักบ่นั่งมักแบบนี้ ไปคนเดียวเมื่อสามีกับบหมดไปสามีไปเมืองอื่นสามีไปบอ๊อบี่ผูดูแลพากระลับไปคนหลับเตือะมาเดินมาเดินโอ้ี่ไหนเอยที่ยาเตโตอร่อยมากแซ่บแซ่บไอเสียเด็กนักคนมันหมักแบบนี้ เราซีตุกตัวอังเป็นอืม bà là rồi <laughs> mà cái đá của mình cái tin กินหวกับช้อ,อนหน่อยชาหน่อยเี่นดองไม้ไม่คือตามสมตามสองป้าไปสิบูเจ็บสองจะบอวันนี้สมโทมสม เดินมาเดินต้อแสบปืนกับผมมาคือคนว่า เป็นดุวงแบบเวลาพี่เนียเออมันเป็นเป็นพี่ด้วยอ่ะเขาเรียกพี่อ่อนเขาเรียกพี่อ่อนงู่ะฮืท่านเจ็บ้องสิเหตุใดนั่นพี่น่ะ เย็บเขาเยอะสิเวนนี่ก็น่า อืมเยมลยเียล่น้องอี่มเลยเอนเนื่อนเข้าไีใก็ได้า้าอร่อยอร่อยอ